เออรู้แล้ว
บาบู
เออ ปล่อย ID noob เราโรเพไปก่อนปั๊มตังต้องเน้นก่อน ID เวล100เรา บูมาเราตันแล้วฮันว่า
damage เรา300,000แล้ว โอ้ my god
3 ล้านไม่เออดามเฮ้ย damage เรามันสูงสุดเลย damage ID เวล0เราสูงสุด
ก็แง่ดิ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูคนอื่น ดูคนอื่นดิดูคนอื่นด้วย ดูคนอื่น ดูคนอื่น
ชิวๆ ID โหดสุดของเรามาก็ไอ้นี่ เฮ้ย เราเพิ่งเห็น ID ของเราที่เวล0มัน damage ต่ำสุดเลยนี่หว่า เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ใช่ นารูโตะเราแย่งตี นารูโตะ EXP 6ดาวแล้วก็ลูฟี่ หรือว่าอูริวไม่รู้ อูริวไม่น่าจะตี
อูริวยังอยู่ข้างหลังอูริวตีไม่ถึง
โอเค ว่าแล้ว
ถ้าอยากให้อูริวมาแย่ง damage ขนาดนั้นเราก็เฮ้บอย
เรากำลังวางนารูโตะเพิ่ม
เฮ้บอยทำมาดูหลังโกคูดิ
มาดูเราก่อน เรากำลังวางนารูโตะเพิ่ม
มาดูแล้วก่อนสิระวังกำลังวางอูริวไว้หลังของโกคูนี่
โอเค โอ้โหบีลบออก
ลบแล้วลบตัวหนึ่งแล้ว
อูริวไปวางสแปมข้างหลังมันน่าจะดีกว่า
ก็แดกก็แดก
ดู EXP ดูอะไรบาบาตานจัง
ได้ อีกพีเราตันหมดแล้วเหลือแค่คน
แต่ว่าเราลบ EXP พวกข้างหลังออกดีกว่า จะได้มาฟาร์ม
ชนปะ
damage ข้างหน้า
หกขาดตัวหนึ่งโกคูเราขาดตัวหนึ่งงั้นเราจะวางสุดทับไปตรงนี้
เพราะว่าจะวางนะเราเริ่มคิดเลย จะวางตรงไหนดีวะ
ตังเราตอนทันว่าตังเรามีหลักหมื่นแล้ว
ไม่มีที่ให้วาง เราไม่มีที่ให้วาง
หรือว่าหลักแสนวะ เราไม่นับตังเลยนี่
ระวังข้างหลังดีกว่า บาราบูน
อย่าเอามือ
<laughs>
อย่ามือ ลูฟีดข้าพเจ้ากำลังตีแบบมุ่งมั่น
ข้าพเจ้าก็กำลังวาง อันนี้อยู่
ข้าพเจ้ากำลังวางชนป่าอยู่ ข้าพเจ้าจะยืน AFK อยู่ตรงสะพานตรงนี้นี่แหละ
โอเคเราหาวิธีคิดในการวาง EXP ซ้อน EXP ได้แล้วยูโรมาดู <laughs>
ไหนวะ ไหนอะ EP 2
นี่ มันอยู่ใกล้กันมากไง ทางที่มันไม่ควรจะเป็นอยู่ใกล้เกินควรจะเป็น
ใช่ ส่วนเราก็จะ
พอเริ่มหลุดแล้วได้เวลาฟาร์ม damage
ได้เวลาวางอูริวกับลูฟี่แล้วก็
วางอูริวให้ตันหมดเลย
โอ้ยตังเราตอนนี้900,000เรียบร้อย ตังมีล้านหนึ่งแล้วธันวาตังเอา
โคคูเลยไม่ครบวางให้ครบไปเลย
ก็คู่เราครบไปแล้วทุกตัวเราครบหมดแล้วเหลือแค่ทีเวล100แล้วใช่ไหม
แล้วเราก็ยังวางนารูโตะไม่ครบด้วย โอเคทุกอย่างครบหมดแล้ว ทุกอย่างที่เราวางได้ครบหมดแล้ว
ธันวาไอดีเวล100เราขอ add ไปนะ
โอเค
รับ add เราด้วย thank you
คือทุกอย่างเราวางตันหมดแล้ว
ทุกอย่างเราไม่ตานสักตัว
เราตันทุกอย่างที่เราจะทำได้แล้วนารูโตะตอนนี้กำลังช่วยกันนารูโตะ6
ไอ
ดาวเอ้ยนารูโตะ3 ดาวตอนนี้กำลังช่วยกับวิดพื้นอยู่ นารูโตะกำลังช่วยกับวิดพื้นอยู่
วิทวิทวิจะวิทเอาวิทจะวิท เราจะวางลูฟี่เสริมทัพไปอีกนะ
โอเค ไปได้กี่ wave กันน่า ถ้าเอา ID หลักออกมาน่าจะไปได้ประมาณ
เราคนเดียวเนี่ย 80แล้วเนี่ยเพราะ all star ปรับเลื่อนมอนอ่ะลดลงอ่ะโอ้ไม่แฟร์ เราไม่ค่อยชอบ
มอนน้อยหรอเหรอโอเคได้เวลา claim event reward แล้ว
ไม่ทันว่า all star ปรับเลื่อนมอนน้อยลงฮะ
อ๋อเราได้ตัว3 ดาวกับ 4 ดาว
ตาย unit สิ้นสุดความเศร้าที่สุดของเรา unit สิ้นสุดแล้ว
โอเค
แต่ไม่อะไรตัวแอร์เราก็ยังช่วยไว้ได้อยู่
ทุกอย่างเราเลเวล1หมดเลยแล้วตอนนี้ damage เรากำลังขึ้นรัว
เฮ้ย แสงเดียวนะ ยังได้อยู่
ฉันขอบอชิต้า
โทโรกิเราวางได้อยู่
บอชิต้า
ต้องวางโทโดไว้ก่อนตอนเนี้ยแข็งทั้งก่อน
ไม่มีอะไรนะไอตัวนั้นอะ ไอตัวก้มนี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีไอตัวไอชุดขาวๆอะไร
โอ้ย
บ้านี่
โย โยโย
จำไม่ได้
ฮันว่าไอดีเวล100เรา จะได้นี่แล้วนะจะได้หนวดดำ 6 ดาวแล้ว
เบจิต้า ได้เบจิต้าแล้วเขา รวมร่างกับตัวอะไรได้เหรอ ลำล่างกับโกคู
นี่ไอตัวที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
เออ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เบจิต้า
อ๋อ
มันเป็นทั้งไททันแล้วมันก็ไม่ใช่เบจิต้า พี่เลยอยากได้เบจิต้าเพราะจะไปรวมร่าง
แต่ว่ามันต้องเอ้ยเดี๋ยวนะ
ตอนนี้นารูโตะกำลังก้ม นารูโตะกำลังบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเอ้ยมอนใกล้หลุดเร็ว
เอามา อันว่า
ฟาร์ม damage ที่ดีที่สุด
ให้เราปิดคูณ2ไหม
ปิดคูณ2ไม่พอปิด auto ด้วย
ไม่ต้องปิด auto หรอก
ถ้าปิดงั้นไปคูณ2ไหม
อย่าปิด แต่ห้ามปิด auto เปิด auto ไว้อย่างนั้นแหละ
โอเคงั้นเราตายแน่นอน มันกำลังจะหลุด โอ้ damage แล้วถึงกำลังจะถึง 1B แล้ว เอ้ย 1M แล้ว
โอ้โห damage เริ่มต้นเนี่ยพุ่ง โคตรสุดยอด
แต่เขาลองมา 1M แล้ว
ในหลักแสนอยู่เลยอ่ะ
ก็ใกล้ถึง 1M แล้วเหมือนกัน บูมยูโรถึง 1M แล้ว
เรารอเย้ได้ไปแล้ว 1M แล้ว โอ้เย้
ทีนี้เรารอให้ถึง 5,000 คิวอยู่
เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่
12,500 คิวต้องฆ่ามอน 12,500 ตัว
มันยากมันเยอะกว่าแมวอีกเหรอ
อ่ะ
มันเท่ากันเหรอเท่าแมวเหรอ
พ่อบูมามีบ้านเหมือนบูมาเด๊ะๆเลย
ใช่นั่นก็คือพ่อ ไอตัวมีหนวดขาวอ่ะนั่นคือพ่อบูมา
ใช่นั่นแหละ อีเวนต์นะตัวนี้
ใช่เราได้เรียบร้อย
ตัวปลา
เล่นบ่อยได้
เรายังไม่ได้เลย
ไอ้ที่หลักเรายังไม่ได้เลยคิดดู
ID หลักเราก็ยังไม่ได้เลย ID รองจะได้ก่อนไม่ได้นะ
ใช่ไอ้ที่เราได้ก่อนแล้ว
เนี่ยนารูโตะกำลังก้ม นารูโตะกำลังวิดพื้นกันอยู่วิดพื้นแบบเมามันมากเลยนารูโตะ
มีลูกแล้วต้องมีพ่อนี่ไงพ่ออยู่กับลูฟี่ หล่อเท่ไหมพ่ออยู่กับลูฟี่เนี่ย
อะไรอ่ะพ่อนารูโตะ
ใช่นี่พ่อนาโตะมันต้องมีออฟ
อ๋อพี่นาโตะใช่ไหม
นาโตะต้องมีออฟเนี่ยเราไปหาออฟมันเรียบร้อย
โอ้ดูดีมาก
ดีเลยชิเมล่ะ เพราะ
ลูฟี่หลุดลูฟี่หลุดลูฟี่เลือดโอ้ทำไมลูฟี่ตาย โอเคครับพี่น้องมอนหลุดมาถึงนี่แล้ว
โอเคพี่น้อง
damage เรายังแค่ 1.5 อยู่เลย
แต่ก็ยังดีตอนนี้วางตัวตี
wave 50พอคนกากๆมารวมตัวกันได้ wave 50
ไอดีเวลร้อยละกาก
ไม่กากแต่ก็ได้อยู่
ยืนชุมนุมกันสิ
นี่มันหลุดมาถึงนี่แล้วเพื่อน
โอ้เลือด เราเดาได้นะตอนนี้จะได้ทั้ง damage แล้วก็
โอ้โห
ทั้งเอว
1M ดู 1M 1M จะตายแล้ว
ด
1M จะตาย
ู สุดยอดไปเลย
โอเคไอ้ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ดูท่าไม่น่าจะรอดนะ wave นี้ <laughs> wave นี้ไม่น่ารอด
น่าจะรอดนะนั่นไงไททันลิง เฝ้าดูพลังของไททันลิง
มันค่อยๆตุยเย่แล้วมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆจนมันเยอะมากทะลักทะลวงมาถึงนี่แล้วโอ้ my god
My God ไม่นะ
น่าจะตุยเย่เวฟนี้
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เออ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 
โอ้โหมาเลยรวย มีตัว
โอ้นะ
LE ป่ะ โอ้โอ้
ธันวา
โอ้
ธันวาน่าจะแค่ไอตัวนี้นะเนี่ยไอตัวนี้เลือดเยอะอยู่
โอ้ เรายังไม่มี
โอ้ไม่นะโทโรกิเราไม่แข็งให้เลยโอเคแข็งให้แล้ว
แข็งให้แต่ตอนนี้น่าจะทันอยู่ตัวนี้ ตัวต่อไป
ไม่ทัน
ประมาณอีกประมาณหลายตัวต่อมากำลังมาเลย
เฮ้ยไอตัวนี้ไม่ทันเลือดหลักเขียว
เลือดเขียวแป๊ดเลย เอ้ยตัวนี้ทันตัวนี้ทันแต่ตัวต่อไปไม่น่าทันตัวต่อไปไม่น่าทันเลือดเขียวแป๊ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
ตาย VS 45สุดยอด
54ไม่ใช่45
เอาพูด
โอเคได้เจมรัว
โอ้ยังดีได้เฮ้ย damage เรา damage ธันวาสูสีกับเรามาก damage เรา 1.9M กับ 2 2M ของธันวา
โอ้โห XP สองแถวทำไมรหัสหลักเรามันไม่ได้สองแถวมั่ง